สวัสดีทุกคนวันนี้
อุ้ยพ่อ
เอ๊ะวันนี้มาอะไรเนี่ย
นี่ก็มาฝากเงินเองนะ
เลิกเรียน
ปกติไม่ค่อยแบบ
ฝากเงินเองครั้งแรกมาดูวิธีนี่วันนี้มามาแนะนำนโมหน่อยอ่า
ได้ฝากเท่าไหร่เนาะ
เห็นไหมนี่มันก็จะบอกอยู่นี่เห็นไหม กด นี่กดนโมก็กดเลยเพราะตอนนี้เราไม่มีบัตรถูกไหม
นี่เหรอ
ถึงตอนนี้เรามันบอกว่ากดปุ่มนี้กรณีไม่ใช้บัตรไปฝากโอเคปึ๊บ
ปื๊ด
กดยังอ่า เป็นภาษาอะไร
ไทย
อ่า ภาษาไทย แล้วก็ฝากเงินอ่า ออกหมาด้วย
ตกใจ
อ่าฝากเงิน ธนาคารออมสินอ่าบอกไปทีละข้อ แล้วก็ใส่เลขบัญชี ใส่เลขบัญชี เลขบัญชีอยู่ไหน นี่ก็อยู่ด้านหน้าของเรา นี่ถูกไหม ก็เปิดไปดิ อ่า
สักครู่
อ่า เงินก็เก็บให้เรียบร้อยก่อน อ่า ใส่เลขบัญชีไปนั่นไหน
เลขบัญชี
นั่นเลขบัญชีก็ใส่ไป
ศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง
สอง
หกหกห้า แปดสี่สี่เจ็ดสอง แปดสี่สี่
นี่มันบอกว่าไงลูก ถูกไหม ชื่อบัญชีถูกยัง อ่า โอเค ถูกแล้ว ตกลง แล้วเดี๋ยวเราต้องใส่เงินไป วันนี้ฝากมาเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยสองหมื่น อ่ะ อันนี้ให้ตรงเห็นไหม ต้องวางให้ตรง ต้องวางแบบนี้ลูก จับแบบนี้ อ่า
นี่นะ
อ่า แล้วก็ยกขึ้น อ่า เดี๋ยวเงินมันจะเก็บของเราไปเอง นี่มาดู อืม เดี๋ยวดูขั้นตอนก่อนวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราต้องอัพสมุด ถูกไหม อ่า นี่มันตรวจสอบให้แล้วว่ามันมี มีแบงค์อะไรบ้าง อ่า นี่เห็นไหม แบงค์ร้อยสองใบเท่ากับสองร้อยถูกต้องไหม
นี่ไง
ถูกต้องก็กดถูกต้อง อ่า เนี่ยคือการฝาก ตู้โดยที่แบบไม่ต้องใช้บัตร นี่ เดี๋ยวจะมีสลิปออกมา ถูกต้อง ถูกต้องอีกทีลูก เห็นไหม สลิปออกไหมยัง อ่า แล้ว แล้ว เออ นี่เรียบร้อยสลิป นี่ได้มาแล้ว เป็นยัง คุ้นๆยัง โอเค
แม่ถ่ายรูปหน่อย
นี่ เออ ได้แล้ว นี่มาฝากออมสิน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่หรอ
อ่า อันนี้อัพสมุด รอบนี้เราต้อง เวลานั้นเราจะรู้ได้ไง เพราะเราไม่ได้ไปฝากใน ในธนาคารถูกไหม เราฝากข้างนอก บางทีมันปิดทำการแล้วนี่ตอนนี้มันสี่โมงกว่าแล้ว อันนี้เราก็ต้องอัพสมุด นี่มันเป็นเครื่องอะไรเนี่ย เครื่องตู้อัพเห็นไหม เครื่องปรับสมุดอัตโนมัติ ก็ต้องเอาหน้าสุดท้าย หน้าที่มันล่าสุดอ่ะ อ่า
นี่แหละ
อ่า นั่นแหละก็ใส่ไป ใส่ตามช่องไป
นี่นะ แล้ว
โปรดรอสักครู่ ระบบกำลังทำการปรับปรุงสมุดฝากเงิน
อืม
การฝากสมุดฝากเงินเสร็จสมบูรณ์ กรุณารับสมุด
ยืนตรงๆยืนตรงๆอ่า
มาค่ะเร็ว
เอาเก็บเลย เอาเอาหยิบมา อ่าหยิบมาเลยเอาออกมานี่ตอนนี้ได้เงินเท่าไหร่ละ
สองร้อย
เออเมื่อกี้เราฝากไปสองร้อยโอเคเรียบร้อยเป็นยัง
เสร็จแล้ว
เออต่อไปก็เก็บออมแล้วก็นำมาฝากได้เลยนะโอเคเอายืนดีๆถือถือมัน อ่า นี่นะโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายนี่แบงค์ปิดแล้วโอเคไปแล้ว
ที่วันนี้กลับช้ามากเลย